สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจะได้สบายดีกันหรือเปล่าคะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ Wilaiguyจะ ไปทำงานค่ะทุกคน อาทิตย์นี้บ่ค่อยมีงานนะคะ แต่ว่า Wilaiguyก็โอเคอยู่ อาทิตย์นี้มีงานแค่เมื่อวานกับมื้อนี้แล้วก็ ประมาณ อีกมื้อหนึ่งก็แค่ไปดูดฝุ่นซื่อๆได้แค่บ่จักชั่วโมง Wilaiguyก็โอเคอยู่เพราะว่า Wilaiguyก็อยากให้หายดีก่อนจั่งค่อย ลุยงานอีกในช่วงที่ว่าลูกค้าเข้าหลายๆ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังหนาวอยู่ลูกค้าก็บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ แต่ว่า Wilaiguyก็เข้าใจก็บ่เป็นหยังก็ดีที่ว่า Wilaiguyก็ ผ่าตัดมาก็อยากพักผ่อน แล้วก็ อ่าให้อาการผ่าตัดดีขึ้นก่อนจั่งซี้นะคะ เพราะว่าถ้า Wilaiguy เฮ็ดทุกมื้อมันก็จะหนักเกินไปแล้วอาจจะ เจ็บมาก แต่ก็ยังดีที่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงาน ที่จริงก็มีงานแต่ว่าเพิ่นก็คือสิเข้าใจว่า Wilaiguyผ่าตัดก็บ่อยากให้ Wilaiguyเฮ็ดหลายจั่งซี้นะคะ ก็เลยให้คนที่ทำงานเฮ็ดมื้อหนึ่งอยู่มื้อหนึ่ง มันก็หลายเติบอยู่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็ยังดี Wilaiguyก็โอเค ก็เฮ็ดเฮ็ดดีกว่าบ่มีงานอาทิตย์นี้หรือว่าช่วงช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ว่า Wilaiguyกำลังกำลังพักฟื้น อาการมื้อนี้จากเมื่อวานนี้ไปทำงานก็ บ่ค่อยเจ็บค่ะทุกคน ก็เฮ็ดหลายอยู่เมื่อวาน แต่ว่าก็อาการก็ บ่ค่อยเจ็บ คือสิดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ขออย่าให้แบบว่า คือสิแบบว่าเฮ็ด เฮ็ดแหน่หยุดแหน่เฮ็ดแหน่หยุดแหน่จนกว่าสิหายดีนี่ก็น่าจะโอเค แล้วก็หายดี อ่าภายในหกอาทิตย์จั่งซี้นะคะ ก็มีคนบอกว่าภายในหกอาทิตย์ก็คือจะดี หลายคนก็บอก Wilaiguy แล้วก็เมื่อวานเนาะ Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังเมื่อวานนี่ไปทำงาน โอ้ยทุกเทื่อน่ะ เขาซ้อมหนีไฟนะคะทุกคนเขาจะเปิดไอ้ เขาเรียกว่าหยังสัญญาณเนาะสัญญาณเตือนแบบเสียงดังมาก ปกติแล้วจะมีคนที่ว่าทำงานในหั้นแหละค่ะ เขาจะมาบอกว่าเออมื้อนี้ซ้อมไฟเด้อนู่นนี่นั่น คือจะเปิดสัญญาณ ประตูก็จะปิดหมดแล้วก็เสียงดังจั่งซี้นะคะ เสียงดังทั้งตึก ปกติก็จะมีคนมาบอก แต่ว่าเมื่อวานนี่ Wilaiguyก็ยังเอะใจอยู่ เอ๊ะ เสียงดังขึ้นประตูก็ปิดหมด คือบ่มีคนมาบอกเนาะว่า อ่า ซ่อมแบบเปิดซ่อมซ่อมหนีไฟซื่อๆซ่อมแบบว่าเปิดเปิดสัญญาณเบิ่งว่าเสียงดังปกติบ่จั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ไอ้เพื่อนร่วมงาน เลาก็มาถาม เอ้า เป็นหยัง เราก็ตกใจเนาะ คนบ่รู้จั่งซี้นะคะก็ตกใจ เอ้า เป็นหยัง โอ้บ่มีบ่มีหยังดอกเขาเขาซ่อมซื่อๆเขาเปิดไอ้สัญญาณเช็กเบิ่งซื่อๆ Wilaiguyก็ว่า ลูกค้าก็เปิดประตูออกมา เฮ้ย มีหยังบ่ เป็นหยังบ่ข่อยก็กำลังอาบน้ำคาในห้องน้ำบ่บ่มีหยังดอกเขากำลังซ่อมอันนี้อยู่ซ่อมสัญญาณเตือนไฟอยู่ Wilaiguyก็เลยเว้าบอกเพิ่น จักสักพัก อ่า เจ้านายย่างมา มาเปิดประตู เจ้านายย่างมามาเปิดประตู Wilaiguyคราวหน้าถ้าเจ้าได้ยินเสียงจั่งซี้จะลงไปข้างล่างหรือว่าออกข้างนอกไปเลยเด้อ เอ้า เป็นหยังล่ะข้อยก็นึกว่าแต่เขาซ่อม บ่ อัน บ่ได้มีหยังมากมายดอก ไอความร้อนที่เขาทำอาหารน่ะ มันมันหลายแรงก็เลยแบบ ขึ้นไปก็เลยเฮ็ดให้สัญญาณดังจั่งซี้นะคะ เจ้านายก็มาบอกว่า บ่แม่นแล้วค่ะคราวหน้าเจ้าก็ออกไปข้างนอกเด้อเจ้าน่ะเกือบโดนย่างแล้วเพิ่นก็เลาก็บอกหัวจั่งซี้นะคะ เอาติโอ๊ยข้อยก็นึกว่าแต่เขาซ่อมดีแล้วที่ที่มาบอก นี่หนึ่งอย่าง Wilaiguyก็อยากมาเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับการที่ว่าเราไปทำงานอยู่ไสก็ช่าง เรื่องระบบความปลอดภัยในป้องกันการไฟไฟไหม้เนาะค่ะ ไฟไหม้ในตึกหรือหยังจั่งซี้เราควรจะมี เราควรจะเรียนรู้ไว้หรือว่าสอบถามคนในตึกว่า ถ้าสมมุติว่าเขาบ่มีการซ่อมบ่มีหยังจั่งซี้แล้วก็บ่มีไผมาบอกเราในเรื่องกรณีแบบนี้เราควรจะศึกษาแล้วก็ไปถามนะคะว่า ถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นเราควรจะ ทำตัวแบบใดเราควรจะออกไปหรือว่าแค่เขาซ่อมไฟหรือหยังจั่งซี้เราควรจะสอบถามไว้ บางเทื่อมันก็เป็นการแค่แค่แบบว่าคือสัญญาณระบบ มันผิดปกติหรือว่าแค่ควันอาหารที่คือเมื่อวานนะคะ แต่ส่วนหลายในบ้าน Wilaiguyก็จะเป็นประมาณนั้นถ้าควันหลายๆเนี่ยก็จะเสียงดังขึ้นมา ก็เอา ผ้าเอาหยังไปปัดควันออกจากเครื่องจั่งซี้ก็สิเซาจั่งซี้นะคะ แต่บางเทื่อถ้าสมมุติว่ามันเป็นการที่ว่า บ่แม่นแบบนี้บ่มีบ่มีบ่มีอ่าเหตุการณ์จั่งซี้หรือมันเป็นเหตุการณ์จริงขึ้นมาเราจั่งสิป้องกันได้บ่แม่นว่าคือเมื่อวานนี้ Wilaiguyก็บ่รู้ส่วนหลายแล้วส่วนมากแล้ว เขาก็สิมาบอกแต่ว่าก็ดุอยู่เดะค่ะดุแต่ Wilaiguyก็ จำได้ว่าดุอยู่ที่เขาเขาเปิดแต่กี้น่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะหลายรอบ แต่ว่าเจ้านายเมื่อวานก็บอกว่า เขาก็จะเปิดแค่อาทิตย์ละเทื่อ เอ้าอาทิตย์ละเทื่อจั่งใดก็เปิดดุอยู่นะ Wilaiguyคิดว่าเจ้านายบอกเมื่อวานว่า เขาก็เปิดแค่ทุกวันพุธจั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็เอ้า Wilaiguyก็เห็นเปิดดุอยู่ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังก็ดีที่ว่าเพิ่นมาบอกเฮาสิได้เตรียมตัวเตรียมตัวได้ทันจังซี้นะคะบ่แม่นว่าหุ้ยเสือสาไปบอกลูกคงลูกค้าและอีกอย่างหนึ่งหมู่ Wilaiguyก็บอก Wilaiguyว่าเมื่อวานนี่สมมุติว่ามันมันเกิดเหตุการณ์จริงขึ้น ควรจะไปเคาะประตูลูกค้าทุกห้องจังซี้นะคะแบบใกล้ๆเคียงเฮาได้บ่แม่นว่าให้เฮาแล่นไปแบบทุกที่บ่มันมันถ้ามันเป็นไปได้เฮาก็ควรจะไปเคาะประตูทุกห้องถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันรุนแรงโดยที่ว่าเฮาอยู่ไกลที่สุดเฮาควรจะไปเคาะประตูคนที่อยู่ไกลที่สุดจังซี้นะคะเพื่อสิช่วยเหลือคนคนอื่นได้จังซี้นะบ่แม่นว่าหูยพอเหตุการณ์จั่งซี้ตรงนั้นตรงนี้มีไฟไหม้เฮาสิแล่นไปมันก็บ่แม่นเนาะอันนี้ก็คือเอ่อบอกถึงว่าถ้ามีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นแต่ดีที่ว่าเจ้านายมาบอกเมื่อวานคราวหน้าถ้าบ่มีไผมาบอกว่าเออซ่อมไฟหรือว่าหยังสิเปิดเครื่องเบิ่งซื่อๆว่าระบบการทำงานดีบ่ Wilaiguyก็คือสิอยู่จั่งซั้นน่ะค่ะคือสิเกือบถูกย่างไปแล้วถ้าสมมุติว่าอิหยังเกิดขึ้นแถมพาคนอื่นโดนย่างไปพร้อมเพราะตัวเองบ่รู้นี่ก็คือเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าควรจะระมัดระวังแล้วก็เรียนรู้ไว้ในการที่ว่าเราไปทำงานอยู่แต่ละที่หรืออยู่ไสก็ช่างก็ต้องมีเหตุการณ์จั่งซี้อาจจะมีเหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นได้เนาะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง Wilaiguyก็อยากมาเว้าสู่กันฟังว่าการทำงานเนาะ Wilaiguyกว่าจะได้มาจุดจุดนี้ก็สามีก็ซอยหยังมาหลายอย่างกว่า Wilaiguyจะได้เอกสงเอกสารทุกอย่างพร้อมสิสิได้ทำงานแล้วก็ได้อ่าพาสปอร์ตอยู่นี่จั่งซี้นะคะพาสปอร์ตเป็นคนอยู่นี่เป็นสัญชาติประเทศนี้กว่าจะได้สามีก็เดินเรื่องให้ตลอดโดยที่ว่า Wilaiguyก็บ่ได้อ่าคือว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังก็สามีก็คอยจะดูเบิ่งดูให้เบิ่งให้อยู่ตลอดโดยที่ Wilaiguyก็คิดว่าเออสามีที่จริงอันนี้ก็สิมาย้องเพิ่นแหน่นะคะแต่แต่เว้าถึงว่าคนเฮาครอบครัวครอบครัวชีวิตคู่มันก็ต้องมีทุกข์มีสุขปะปนกันไปแต่บางเทื่อมันก็ทุกข์หนักอีหลีเด้อค่ะทุกคนมันก็เป็นช่วงๆคือในจุดจุดหนึ่งที่ Wilaiguyเคยมาเว้าสู่กันฟังจ่มให้หลายๆคนฟังบ่นให้หลายๆคนฟังมันก็อยู่ในช่วงอีหลีค่ะช่วงนั้นก่อนจะต้นปีมันเป็นอีหยังที่ทุกมื้อเลยค่ะทุกคนทุกมื้อเลยทุกมื้อเลยในช่วงนั้นที่แบบว่าปัญหาชีวิตถาโถมมากเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวเครื่องซักผ้าพังทุกอย่างในบ้านถ้าพังก็พังพร้อมกันเหตุการณ์แบบนี้ก็แบบมันไผไผเจอแน่ถ้าเฮาอยู่ในจุดที่ว่าเอ่อคือคล้ายๆคือของพังของเสียความทุกข์คือคล้ายๆแบบนั้นมันก็จะถาโถมภายในแบบว่าเทื่อเดียวบางเทื่อก็เออเนาะเป็นหยังมันคือเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้นแบบพร้อมกันพร้อมๆกัน โดยที่ว่า Wilaiguyเว้าสู่กันฟังเนาะ Wilaiguyก็เก็บเงินไปเฮ็ดงาน แต่เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันว่า นี่ก็คือชีวิตของ Wilaiguy Wilaiguyอยากมานำเสนอเป็นวิทยาทาน ว่าเออคนเฮาเฮาถ้าเฮามีความพยายามบ่ท้อทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบางคนจะมาบอกว่า
เสมอจะ
Wilaiguyมีแต่เรื่องลบมีแต่แง่ลบ แต่จริงๆ ตัวตนของ Wilaiguy Wilaiguyเป็นคนคิดบวกมากค่ะ แต่ว่าการทำคลิปของ Wilaiguyมันอาจจะมานำเสนอในอีกแง่หนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะบ่ทันพ้อบ่ทันเห็นจั่งซี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย